ภายหลังที่เกิดตึกถล่มจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้คือ เพื่อนช่างครับ สมัยก่อนที่เราจะเจอคือเพื่อนจะมาถามสินค้าที่ราคาถูกมากๆครับ แต่ของดีราคาถูกนะมีนะครับ แต่มีน้อย มีเพื่อนช่างกลับมาถามเจ้าตัว T-Series ตัวนี้เพิ่มมากขึ้น หลังจากถูกถล่มด้วยสินค้าจีนมาพักใหญ่ครับ มันต้องมีคุณสมบัติเด่นอะไรแน่ๆ ที่จะทำให้เจ้าที่นี่ T-Series ตัวนี้กลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะแกะสัญญาณสำคัญอันนั้นของเจ้าเครื่องเครื่องนี้ออกมาให้เพื่อนๆนะครับ ข้อแรกมาพร้อมพลังแรงสูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ ปรับรอบได้ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที ปรับรอบได้นะครับ ปลอดภัยด้วยสวิตช์ safety ครับ และที่สำคัญทนทานได้มาตรฐานใช้งานได้นาน มาพร้อมอุปกรณ์ใช้ครบมือนะครับ แถมคุ้มค่าในระยะยาวไม่ต้องซื้อบ่อย ถ้าหากคุณเป็นช่างที่ต้องการเครื่องเจียรคุณภาพดีในราคาไม่แพงปลอดภัยตัว UROX T-Series คือตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดตะกร้าเปิดแล้วนะครับ ของมีจำนวนจำกัดเข้าไปชมกันได้เลย